สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนงานเข้าแล้วสสเต้มงคลกิตติ์ถูกตำรวจบุรีรัมย์ออกหมายจับเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโทชัยยาสะสมพนักงานสอบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์ได้ขออนุมัติศาลแขวงบุรีรัมย์เลขที่จจาน 321/2564 ลงวันที่ 20 ตุลาคม 64 เพื่อออกหมายจับนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลโดยกระทำความผิดฐานโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานายมงคลกิตติ์เผยว่าการออกหมายจับดังกล่าวเนื่องมาจากวิจารณ์นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกรณีโควิด -19 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ